รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ลงพื้นที่ตรวจราชการโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตาในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงโครงข่ายคมนาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ยกระดับในการเดินทางให้กับประชาชน เมื่อวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพร้อมด้วยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและผู้บริหารในสังกัดกระทรวงคมนาคมลงพื้นที่ตรวจราชการโครงการสะพานเชื่อมเกาะลันตาตำบลเกาะกลางถึงตำบลเกาะลันตาน้อยอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ ซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบของกรมทางหลวงชนบทเชื่อมต่อโครงข่ายคมนาคมการขนส่งระหว่างเกาะลันตาสู่แผ่นดินใหญ่ โดยตรวจจุดเริ่มต้นโครงการและลงเรือตรวจแนวเส้นทางก่อสร้างสะพานพร้อมทั้งพบปะประชาชนเพื่อรับฟังความคิดเห็นในการพัฒนาและแก้ไขปัญหาด้านการคมนาคมขนส่งในพื้นที่โดยมีนายอนุวัฒน์ หมวดพริ้งรองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ให้การต้อนรับและนายอภิรัตน์ชัยวงศ์น้อยอธิบดีกรมทางหลวงชนบทกล่าวรายงาน ในการนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้มีข้อสั่งการให้กรมทางหลวงชนบทดำเนินการสำรวจและออกแบบขยายถนนทางหลวงชนบทสายกบหกศูนย์สองสองที่เชื่อมต่อกับท่าเรือคลองหมากให้มีความกว้างเป็น สิบสอง เมตรพร้อมไหล่ทางเพื่อเพิ่มความสะดวกปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ณตำบลเกาะลันตาน้อยอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่
ปกติถ้าใช้ ทางน้ำเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาที แต่ถ้าเราทำสะพานเสร็จเนี่ยซึ่งคาดว่าจะเปิดปีหกเก้าเสร็จปีหกแปดเนี่ย จะเหลือแค่สองนาที ทางบกเนี่ยสองนาทีก็จากยี่สิบนาทีเหลือสองนาทีมันก็ลดลงไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ซึ่งมันก็จะทำให้พี่น้องชาวจังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับมีสถานที่ท่องเที่ยวที่ที่ดีขึ้นแล้วมันก็จะเชื่อมไปเกาะลันตาน้อย เบื้องต้นเนี่ยที่เรียนถามท่านรองผู้ว่าเนี่ยก็ปีหนึ่งเนี่ยมีคนมา เยอะมากเป็นหลักล้าน
พอเรามีสะพานก็เป็นประโยชน์เรื่องนี้นะครับ ก็อย่างที่ภาพรวมก็คือที่เห็นก็คือหนึ่งเรื่องของการเดินทางสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับสองระยะเวลาในการเดินทางก็น้อยลงเยอะนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายในการเดินทางก็ถูกกว่า แล้วก็เดินทางได้ตลอดเวลานะครับ การก่อสร้างของทชในปัจจุบันนอกจากเรื่องของอำนวยความสะดวกในการเดินทางเราจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ เราก็ทำแนวหลบ นะครับ เป็นอ้อมไปหา เกาะลันตานะครับเราก่อสร้างประมาณสามปีก็คาดว่าปีหกแปดจะเสร็จก็คงเปิดใช้งานประมาณปีหกเก้าครับผมเรื่องผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เนี่ยเราอย่างที่ผมนำเรียนเบื้องต้นว่าจะทุกมิติเนี่ย เราคำนึงถึงมากที่สุดนะครับเพราะนั้นแม้กระทั่งการก่อสร้างอะไรทั้งหลายเนี่ยเราจะคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมไม่ให้กระทบนะครับตอนนี้นะถนนนอกจากจะสะดวกรวดเร็วปลอดภัยท่านรัฐมนตรีบอกว่าตรงไหนที่เสริมเติมเต็มเรื่องการท่องเที่ยวและความสวยงามก็ต้องเพิ่มเข้าไปตามนโยบายท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามเลยครับครับครับ